กระตัดห้เขาฟีหลันจากเราไเจาะกับบริษัทยางเนาะบริษัทผลิตหอยฟีคลังครับคกับมาหายหูหู่ฮงโดยเฉพาะหูหู่ียันเนาะผลไทย่าทำี้เนาะที่เขาไเจาะหูหง่งเยจะจับไม่มาทพินกันสั่งเลยอยากเพราะว่าเขาเคยเอาไหมแต่ว่ามาย่ในบริษัทหรืลไทยพ่าทำกกามี่ก้อกัเนาะเออ ต้ใการมีนอเป็นองเพชเสมบูรณเนาะเออนีพ่บชลกาจะของครับเพชนสมบูร okay. ณ oh, ์เนีเออบนีสบายดีค่ะรราบรราเจ้าอันพันแจกเสยมุกมาจากเมืองาแตงแทซกองค่ะบรรดาไม่ซื้อที่มาเพ่งใจเกินลอยเออดีนสําหเพ่งใจเกินลอยเบิ่งนาไว แต่ว่าตอนนี้อากเสบเหลือลอยนึ่งก่อนที่ข้าพเจ้าเฉได้เข้ามาอยืดยืดได้ยืดยืดหนีนอ่ะก็มีผู้แนะนำข้าพเจ้าเอามาอยู่ในเพืออาจารย์พ่อแก้วบอกเจริญเสียงตูบนะนะก่อนเฉได้มาอยืดยื่นี่การขาพเจลเลยเลยน้องกินน้องใส่ของร้านกาแฟเป็นสมุนไพรเพราะว่าข้าพเจ้าระบบสายตาไม่ค่อยดีบางที ในความได้เดินเดาออกมาเบิงคือพวกท่ามากหลายน้องเราจะมาเห้นชุดเดินของอาจารย์เพื่หลหยเราประสบการณ์ใเห้องฟังเราจะมีความมีความาอยากเป็นอย่างกันนะทุกคนคือเป็นฟันงมากันเจ็บฟังกันก็เปินหลาน้องห้องก็ไม่แย่แต่ไกลแค่กมะวันนี้ได้แต่ไม่ย่ใไหนเด้มาเป็นกรรมการดูในตอนนี้ phong subscribe trai. kênh Ghiền hiện kèo งานท่าังนีย่เนาะแต่จะมีได้ยๆมเนาะขเ่าก็ไวตัดใจ่อนว่าเดินตามเห็นทาของนังเกียร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะขอบใจสื่อที่สื่อที่เพจเนี่ยที่เ็นคุ้นซ้เแต่เจคุ้นซ้สบายเนาะขับเจ้าสื่อวุ้นมีเสนหาจากปากอปางซองแทนจับกระาก่อนขับเจ้าะเกีย ่านทองไม้ลงทะสายน้องเพิ่มที่ผู้แนะนำมาพอใจตัวเก่อนแรกเพิ่นไปเนาะกับแม่ดาเพิ่นไดนไปซักสวดละเนาะไปสวดแล้วก็เอาผู้ไปลงหายสองตันแล้วก็พระเจ้าเองก็ได้เป็นผู้แน้องใส่เองก่อนเป็นผู้ที่แรกเป็นใส่แล้วก็เห็นคุณค่าของผู้บริษัทพระุลเห็นไห้กระเพ่เข้าหน้าขึ้นแล้ววันนี้ก็เลยว่าพี่รายการว่า พี <Sen> ่น้องก็สนใจก็เลยได้ขายต่อๆไปเริ่มแต่เดือดเก่าของปัจจุบันนีก็ได้ขายลายเติบเขาก็เลยว่าได้สนใจกัยเข่ามากปรึกษาอุปถมน้ำเพลนลายเก่ามาในก๊อตดีกับเป็นขางที่สามราคาลายเข่ามากนี่น้ำเพลนอยู่บริษัทเพลพรรคเซ่เขาเนาะมามับควบคู่น้ำเพลนราคาจะได้มากของขาดกีนเลยมาอ่อนปัจจุบันของขอบใจทีมทีม อย่าของแม่อย่างวันันทดีเดิมยังอยู่วันนัเพชรพุทธวิสาเอออยู่ในทีมเพชรพุทธวิสาต่อไปจะตั้งใจละกันจะได้เป็นทีมของตัวเองแน่นอนเออใจเจ้าสบายชิข้าพเจ้าซื้อกอยู่ภาคภาคมาจากบ้านคาแดเมืองคาแดแก่ซีกองกองข้าพเจญศรีเมาองเขาอยู่ในจุทธดีกับเริ่มต้นที่จะเป็นมาเที่ยาว มีผลแนั่งมาดือยทางแก่บุญเลิศเนาะแนะนั่งมามามาดินมาอนันตะเลยสื่อผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อสมารถบ่มรอยยาซีกินซื่อกินซีมากริ้อย่าพีกระเพาะวันนี้กินตะนันแล้วรับจานทันทีแล้วข้าพเจ้าก็เลยว่าทำเพียบเลยก็อใเป็นกรรมการไม่เอยากน้ำฝนยกคอสิ่งใดมาก ข้าพ้าเด้อนดมนตังซื้อที่ว่าเพรเพดเซ่สาวเนาะเออดเซื้อที่นอนทุกคนเขามานกันเนอะเพจเซ่สับ ที่ขาพเจ้าคือเพทพพุทธวิสา,ารอ้องแล้ก็ขอบใจเอบของเทพพุทธวิสาร้อสบายดีขาพเจ้าซีเซ่ที่เข้ามาสายยุ่บนนงบอลยงโองทำบโซ่ถูกเปิดโอกาสให้ขาพเจ้าค้าวนี้ที่จคิดมีก็คือประธานทุ่งไส้พิ่ซราอคาเทียตงต้ขึ้น ได้อดมาก,กทีนี้จะมนีน้งนนองข้าพเจ้ากับแดกน่าศึกษาใม่เยี่ยนแต่ละครทีบริษัทพึงแจกมากกับแรเขาศึกษาเฮียมแต่เมื่อปฏิบัติการเหนผลแต่ว่ามีายที่้ข้าพเจ้าภูมใจและพัฒน,นาให้ยนผูจตงไปอขอขอบใจ ที่ตลาทอนักีตนี้ยูนทีเชรเจริญศัดิอยู่ในทีมเจริญศั์สบายดีค่ะพระเจ้าคือว่าชนคนที่หนมาจากเพื่อสาะสมบูรณ์แองเก่ประสาค่ะพเจ้าก่อนที่ม่เดินยูนได้ไดู้ในนั้นมากพิจารณ์ครับทุกท่านค่ะก็ใอาจารย์สันติสุขที่มาสอนทีเดินนำพระเจ้ามา เมื่อก่อนค่ะพระเจ้าก็มาอยู่ในจุดดีได้ไรค่ะ,ะพระสพขังบริษัทเองค่ะพรเจ้ามาพบเถืนน่อนนะคาพระเจ้าค็พระแนะนำดึงตนเองเขาไม่เยียนหมูศึกษซาเบิงว่าก่อนท้าแต่ไม่ย,นยนืนอยู่จุดดีนอกค่ะเยียนหนูทุกคอสพระเจ้าพระแนะนำดึงตนเองมาอยู่ลเพลินเพื่อสิไปบางปูสามสิบของขาพระเจา้า ข้าพเจ้าซื้อที่เพชรเจริญล่นสั์เนาะเออจากของที่เพชรจริญล่นสั์สบายดีค่ะพระเจ้าซื้อแม่แอร์ต้นสีอาจากมาจากบ้านหนองบุญหนองเงินบางเทียใจจะประสาทเนาะกอสิเร็งไม่ดิ้นยุดยุดอีกบละอันนี้ผู้ได้นั่มากืึ้แม่วาสนาโพธิ์าเราก็สช้ตัวเงก่อนค่ะพระเจ้าสิเร็งมากเธอเงินยุดนี้เป็นกรรมการใหญ่ประเทศนะ เลี้ยงหมูอย่อาจจะแต่ใจกับปัญไม่เยอะทุกทุกทุกจะได้มงงสัรมมาณทุกอย่างแต่วันนี้พระธไดาที่ื่อทิมนั่งดูนั่งเพลินจะเล่นซาเดูขอบใจ เห็นว่ามันโดดเด่นดีแล้วก็ถือกับพญาที่รว่าแต่ขอม่ใี้ยากเป็นกำลังกำลังการจะนั้นไม่ดูใน้ดลเองก็พอ้วที่ที่เพ่นแก้ววัสดุอ่าทีเฉพาะเี่นแก้สดุอ่ะอันเีย์เชิญกำลังการประจำทีครับอ่ะเชิญกการประจำที อ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้หลักปีสักการ์อเรากินงมาฟังนะครับว่าการขายผู้เก่าเกษตรนโน้นมันยากหรือมันง่ายมันยากแบบไหนมันง่ายแบบไหนนะครับหลังคุณขายแบบจังไก